จำนวน 4 แผ่น
สาม
โอเค แบตนี่โอเค อินเวอร์เตอร์โอเค ต่อมา charger charger เลือกไง เมื่อกี้เรามี 4 แผ่นใช่ไหม อย่างที่บอก ระบบ off grid เราต้องการแอมป์มาชาร์จ เพื่อให้มันมีกระแส สูง ทันกับแบตเตอรี่ที่เราจะเอาไปใช้กลางคืน
เขามี
ดังนั้นเราจะใช้แบบขนาน
ซี
เราจะไม่ต่อมันแบบอนุกรม
โอเค ไทย
ตามทันเนาะจำได้ใช่ไหมที่คุยกันไปเมื่อชั่วโมงแรก
ไทย
อันนี้เป็นบวก อันนี้เป็นลบ เมื่อกี้ 4 แผ่น เรารู้แล้วว่าตัวนี้ 8.5 แอมป์ นี่ก็ 8.5 8.5 8.5 เรามาเลือก charger ก็คือ 8.5 คูณ 4 เท่ากับ
34
34 แอมป์ charger ในตลาดบ้านเรามีเริ่มต้น 10 20 30 40 50 60 แล้วก็
3 60
80 ที่ระบบ 12 24 เนี่ย อันเนี้ยมันตัวเดียวกันไม่เป็นไร ตัวนี้เราใช้ 34 เราต้องเลือกประมาณ 40 หรือถ้าให้ดีพอกระแสเยอะ เถิบมันไปอีกตัวหนึ่ง 50 ตัวเนี้ยมันจะใช้ทนกว่า 40 และที่สำคัญ เมื่อมันเป็นระบบ off grid charger ที่เหมาะสมแล้วสำหรับระบบ off grid ควรเลือกเป็นตัว MPPT ตัว PWM ไม่ค่อยแนะนำ เพราะว่าประสิทธิภาพในการชาร์จเนี่ยมันไม่ดีเท่ากัน ถ้ามันอยู่ในงบประมาณ ตัวนี้ให้เลือกเป็น MPPT แต่ถ้างบประมาณมีจำกัด ก็เลือก PWM ก็ได้ แต่เลือกยี่ห้อให้มันดีๆนิดนึงไอ้ยี่ห้อที่แบบห่วยกว่าอันนั้นน่ะ ไม่ควรนำไอ้ตัวละ200อ่ะ ไม่อย่านำมาใช้อย่างน้อยเลือกสักประมาณ500
ถูกเกิน
600 700อะไรประมาณนี้มันจะใช้ได้ทนกว่า
เออ
ดังนั้น charger ก็เราดูว่าเราขนานมันกี่ชุด ถ้าเราขนานมันมากกว่านี้เราก็จำนวนแผ่นคูณเข้าไป มันก็จะเป็นแอมป์ของที่เราจะต้องเอาไปเลือก charger 4 charger ก็ ที่ 50 แอมป์ แบบ ถ้าเราเลือกเอาตามที่มันใช้เลยก็คือ 12 โวลต์ แต่ตอนนี้มันมีแล้ว 12 24 48 เลือกตัวนี้เลยตัวเดียวจบ เผื่อในอนาคตจะสลับสับเปลี่ยนเล่นนู่นนั่นนี่แบบ MPPT Charger แบตอินเวอร์เตอร์ครบยัง ครบแล้ว ที่เหลือ
3
5 Combiner ก็มีเบเกอร์ DC AC 6 Mounting ตามพื้นที่วาง หลังคา ตามวัสดุมุง ตามจำนวนแผ่น
อาจารย์รวมราคาคร่าวๆหน่อยอาจารย์ถ้าประมาณนี้งบเท่าไหร่อาจารย์
เนี่ยเหรอ
750,000
<laughs> โอ้โห
ตัวเนี้ยก็เอาเท่าไหร่นะเมื่อกี้กิโลวัตต์ละ 45 ใช่ไหม อันนี้มันกี่วัตต์อ่ะ4 340 วัตต์
เกือบ200,000
คูณ 4 คูณประมาณนั้น
180,000
3 ไม่ใช่ดิเมื่อกี้มัน 45 45,000 เนี่ยก็ประมาณ 180,000
อืม
สำหรับพวกเราตัวนี้ดูแพง แต่ถ้าเป็นสำหรับอีกคนหนึ่งที่บ้านเขาอยู่
ครับถ้าอยู่ไกลก็คุ้ม
เข้ามากิโลหนึ่งอ่ะ คุ้ม
ต้องการ
เพราะว่าดึงสายไฟเข้ามาเหมือนอย่าง มี ราชบุรีตรงเนี้ยอาจารย์มาตอนแรกโดนหลอกมาจากช่าง ลพบุรีอาจารย์ไปแก้มา เสียไป 90,000 เสร็จเขาบอกว่าเอาแล้วทำไมพี่ไม่ไอ้นี่ล่ะเขาบอกว่าพอดีเขาปลูกผักเขาไม่ได้ใช้อะไรเยอะก็เป็นชุดนอนนาเล็กๆได้แต่อีกคนนึงเลยถ่ายเข้าไปอีกหน่อยเป็นบ้านพอประมาณน่ะน่าจะเป็น เหมือนรีสอร์ทพักตากอากาศ ก็ค่าเขาถามค่าไฟเนี่ยเสาเข้ามาเท่าไหร่ ประมาณเกือบ 400,000
อืม
แล้วต้องมาเสียค่าไฟรายเดือน
อืม อืม
ถ้าเป็นเคสนั้นอันนี้โอเคเหมาะ เนาะ เจน
แสงชุดใหญ่เลย
สายไฟ
ชุดแสงเช็คแอร์ให้ด้วย
ก็ DC กับ AC
ไม่
แล้วก็หลักดิน โอเคก็ประมาณนี้
ประมาณ
5 6 7 คำนวณวิธีคำนวณคิดอุปกรณ์เหมือนกับ on grid ไม่ต่างกัน ที่แตกต่างก็คือมีตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เพิ่มตัวนี้ แค่นี้เอง เมื่อกี้มีอะไรอีกไหม ตึ๊ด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 
ไม่ต้องไปที่บ้าน
เป็นเครื่องมือ
โอเคนึกออกแล้ว off grid แบบนี้ แต่ถ้าเกิดเป็นพวกเราใช่ไหมที่บอกว่า180,000ยังไม่คุ้ม ทำไงล่ะ ทำได้นะ
อ๋อคือไฮบริด
ใช่เป็น off grid hybrid
ว่าแล้ว
ทำไมถึงเป็น off grid hybrid 12 6 9 15พระอาทิตย์ขึ้นตั้งแต่6โมงเช้าไปถึงเที่ยง วนลงมา18ตรงนี้ แล้วก็ไปจนถึง24แล้วก็วนมาอีก6โมงเช้า ถูกไหม เวลา ตั้งแต่6โมงเช้า ไปจนถึงเที่ยงมาจนถึง18นาฬิกา ตัวนี้เย็นช่วงนี้คือช่วงที่มันมีพระอาทิตย์ ถูกไหมครับ ตัวเนี้ยโดยหลักๆช่วงเนี้ยเราจะใช้ on grid
อ๋อไฮบริด
แต่
ก็เหรอไอ้สปีด
ถ้าเราใช้ off grid มันจะต้องเป็นตั้งแต่ช่วงนี้ไปใช่ไหมมาจนถึงช่วงนี้ใช่ไหม
อืม
ซึ่งมันเท่ากับ12ชั่วโมง หรือก็ที่เหลือก็จะตามแต่จะใช้อะไรกี่ชั่วโมงก็ว่าไป แต่จากวิดีโอวันแรกที่เราดู กับสไลด์แรกมันจะมี on peak กับ off peak จำได้ไหม on peak คือช่วงค่าไฟแพง 4 บาท off peak คือช่วงค่าไฟถูกคือประมาณ 2 บาท แล้วมันอยู่ช่วงไหน off peak เนี่ยคือตั้งแต่24นาฬิกา4ทุ่ม22นาฬิกา ไปจนถึง7โมงเช้า8โมงเช้าของอีกวันหนึ่ง ดังนั้น 24นาฬิกาอยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้ 24 ช่วงนี้สิครับ MEA หรือ PEA
อ๋อเขามาอัดไฟใช่ไหมครับ
อืม
แบตเตอรี่ที่เราจะสำรองเอาแค่นี้ 5 ชั่วโมง เช้าไม่อยู่บ้าน ให้มันชาร์จเก็บใส่แบตไว้ กลับมาบ้าน ช่วงเวลาสำรองแบตเตอรี่ไปให้ถึงช่วงก่อนจะช่วง off peak ใช้แค่นี้ ให้แบตเตอรี่มันถึงระดับเลเวลต่ำไม่สามารถที่จะเพียงพอจะจ่ายออก ไฮบริดสวิตช์ไฟออกไปเป็นไฟบ้าน ตัวนี้มาใช้ไฟบ้าน ค่าไฟฟ้าจากถ้าเราแบ่งเป็นสมมุติ
แต่จริงมันเหมือนกับ
4 ส่วน
มันแล้วเป็น
ถ้าเราใช้ไฮบริด เราจะเหลือค่าไฟฟ้าอยู่ประมาณ
เป็นไฟฉาย
2 ถึง 4 2 ถึง 3 ไม่ใช่สิ 1 ถึง 2 จาก 4 ส่วน
เราต้องแบ่งใช้
เราต้องแบ่งใช้ แล้วตัวเนี้ยพอมันเป็น 5
บวกเอ้ยศูนย์ลบหัวเป็นบวก
ถามว่า
ลบ
จริงไหม
ลบ
เดี๋ยวเรามาลองคำนวณดูคร่าว เท่าไหร่15 5 5 5 5 25 45 15คูณ122คูณ5 60 เปลี่ยนตัวชั่วโมงการใช้งานที่จะสำรองแบตเตอรี่เป็น 5 ทั้งหมด เท่ากับช่วงไฟ on peak
เนี่ยหนึ่งขั้วสองสอง
ตามทันไหม 150คูณ5 5 5 25 5 1 5 750 5 8 40 400 ถูกไหมเนี่ย
แต่ว่าเราไม่ได้คิดจะไป เรา
52 60 ไม่ใช่สิ
ทั้งหมด ที่
6,000
คิดเป็นค่าไฟ
กดเครื่องคิดเลขดีกว่า
1,000 กิโลวัตต์ ที่ทำงาน
15 เอาช่องนี้มาคูณ 5 นะ
โรงแรม
คูณ 5 75นั่นไง
200
75 105 120คูณ 5 ชั่วโมง 600 150คูณ 5 ชั่วโมง 750 80คูณ 5 400 แล้วก็ 60คูณ 5 300 รวม power ทั้งหมด
212
75 บวก 600 บวก
2
750 บวก
280
400
2,800
300 2125 เห็นไหม ว่า power มันหายไปครึ่งหนึ่ง การสำรองแบตเตอรี่เราก็จะหายไปอีกครึ่งหนึ่ง แบบเนี้ยมันยังพอใช้ได้ แบตเตอรี่น้อยลงค่าแบตถูกลง แต่เราก็ต้องไปเลือกดูอินเวอร์เตอร์อีกทีหนึ่งซึ่ง ค่าแบตเตอรี่ที่ถูกลงเนี่ย มันจะถูกกว่าค่าอินเวอร์เตอร์ที่เป็นไฮบริด อยู่แล้ว นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะเอาไปใช้ออกแบบไฮบริดซึ่งการออกแบบเหมือนนี้ เลย เหมือนกัน หาแบตเหมือนกันหาอินเวอร์เตอร์ก็เอาจากค่านี้ไปเลือก ขนาด เพียงแต่ว่าขนาดเล็กมากๆเนี่ยไฮบริดอินเวอร์เตอร์เนี่ยไฮบริดอินเวอร์เตอร์ในบ้านเรา ส่วนมากที่เห็นเนี่ยมันจะมีตั้งแต่ขนาด 1,800 2,500 3,000 แล้วก็ 5,000 มีอยู่แค่ 4 ไซส์ และก็มีเริ่มต้นคือ แค่ 24 กับ 48 12 มีแบบไม่มี มีแต่ 24 กับ 48 ระบบ 12 โวลต์ใช้ไฮบริดไม่ได้ เป็นแบบไฮบริด off grid นะ ประมาณนี้ มีใคร สงสัยตรงไหนไหม รายการคำนวณหมดแล้ว มีแค่นี้สุดท้ายที่เหลือคือ
ราคาอาจารย์
สงสัยต้องมาหาตังค์หล่อน
เอาไปออกแบบฮะ
ราคาไฮบริดอาจารย์
ไฮบริดนะ
เอาข้าวข้าวอาจารย์
ไฮบริดแบบแบต deep cycle
<laughs> อ่า
อยู่ที่กิโลวัตต์ละประมาณน่าจะ 55-60 บาทมั้ง
อืม
แต่ถ้าลิเธียม อย่าไปถามชื่อณตอนนี้
<laughs>
โอ้โห
เอาราคาคร่าวๆก่อนอาจารย์จะได้ทำใจ
ก็ถ้าเป็นไฮบริดเอาคร่าวๆนะตัวเลขกลมๆต้องไปดูอุปกรณ์ที่เราจะเลือกใช้อีกที
ว่าไปสองปีแล้ว
ครับ
ไฮบริด off grid
ซื้ อสองลูก200 แอมป์
แบบ deep cycle ตอนนี้มันจะอยู่ที่กิโลวัตต์ละ
ใส่ตู้
55,000 ถึง 60,000 ต่อกิโลวัตต์ส่วนถ้าเป็นไฮบริด
อ่าฮะ
แบบลิเธียม ตอนนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ70 ถึง 85
ต่อวัตต์แล้วอาจารย์เนี่ย
ต่อวัตต์ต่อกิโลวัตต์
โอ้โห
ต่อกิโลวัตต์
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 อ่าโอเค
อันนี้เป็นราคาสูงสุดต่ำสุด
ตาม
สุดท้ายแล้วขึ้นอยู่กับเราไปหาซื้ออุปกรณ์
เหนื่อย
ครับ
ถ้าเราได้แหล่งที่มันซื้อถูกราคามันก็จะลดตาม แต่ตัวนี้จะไม่เหมือน on grid นะ on grid เนี่ยต่อขนาดเล็กๆแพง
ฮัลโหล
แต่พอต่อขนาดใหญ่ๆขึ้นถูกลงแต่ไอ้พวกนี้ต่อขนาดเล็กถูกต่อยิ่ง
อะไร
ใหญ่
ขนาดใหญ่ขึ้นยิ่งแพงขึ้นเพราะแบตเตอรี่มันเยอะขึ้น
ยิ่งแพง
มันจะไปหนักที่แบตเตอรี่ โอเคก็ ทฤษฎี2วัน ปฏิบัติ2วัน รายการคำนวณวันหนึ่ง
มีทางเดียวต้องผลิตแบตเอง
ถูก
มีทางเดียว
ผมสงสัยว่าไอ้ ค่าไฟอ่ะ ที่ว่าไอ on peak off peak อะเราจะรู้ได้ไงว่ามันใช้ไฟช่วงไหน
รู้ได้ไงมันใช้ช่วงไฟช่วงไหนเขาประกาศออกมาเป็นช่วงเวลาปกติอะครับ
ถ้าสมมติว่าเราเปิดไฟไว้อย่างนี้ใช่ไหมทั้งวันเลยมันก็กินไฟเท่ากันทั้งวันใช่ไหม ตอนนี้มันพอไปถึงสัก4
ใช่
ทุ่มอ่ะมันจะรู้ได้ไงว่าเฮ้ยช่วง4 ทุ่ม
มันน้อยลง เพราะว่ากรมพลังงานกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขาดูพฤติกรรมการใช้งานของทั้งประเทศแล้วไงเขามาเฉลี่ยแล้วว่าหลัง4 ทุ่มอ่ะส่วนใหญ่คนนอนกันหมดแล้ว การใช้ไฟฟ้ามันน้อยลง การติดเครื่องปั่นกระแสไฟก็น้อยลง
ใช่
ก็จะเหลือแต่สถานบันเทิงเริงรมย์นิดๆหน่อยๆ
ตอนนี้ อ่ะไม่ใช่
แล้วมิเตอร์บ้านเราอ่ะเขาจะรู้ได้ไง
เออเพราะมิเตอร์มันหมุนตลอดอย่างเงี้ย
มันเป็นสองราคาเหรออาจารย์
ผมไม่เข้าใจคือมิเตอร์เรามันหมุนถ้าว่าหมุนปกติเท่ากันเลย
มันจะแยกประเภท
เออ
อืม
ก็ดูค่า FT ในใบสิ
มันจะดูค่า FT เขามีวิธีคำนวณน่ะนั่นแหละ
ดูใบเขาอะ
อาจารย์ก็บอกไม่ถูกเหมือนกันแต่ว่าเห็นเขาก็
เอ้ยมันต้องแยกมิเตอร์
บึ้มบึ้มกันโคมโคมแต่ถ้าเป็นมิเตอร์แบบดิจิตอล
แยก หม้อแปลงไฟแดงไฟต่างหาก
อันนั้นเขาแยกได้ แต่ถ้าเป็นมิเตอร์แบบจานหมุนเนี่ย
มันหมุนนะ
แยกไม่ได้
เขาจะมีอีกวิธีหนึ่ง
เขาเหมารวม
อาจารย์ครับต้องตั้งมิเตอร์ใหม่
ใช่
มิเตอร์สำหรับใช้กลางคืนโดยเฉพาะ
ใช่ ประมาณนั้นแต่ว่าเขาก็ส่งเสริมมาประมาณนี้แหละให้หลัง4 ทุ่มก็ให้ลด ก่อน4 ทุ่มก็ให้ลดการใช้หน่อย เขาก็เลยเอาช่วงเนี้ยมา คำนวณ อ่ะ วันนี้เนื้อหาก็หมดทั้งภาคทฤษฎีปฏิบัติและการคำนวณ ทางทีมงานวิทยากรก็ขอขอบคุณที่ตั้งใจเรียนกันมาตั้งแต่วันแรกจนวันสุดท้าย
ครับ อาจารย์เดี๋ยวอาจารย์อย่าเพิ่งพอดีแฟนคลับไอ้ถามเบอร์อาจารย์มาอาจารย์
อะไร
เบอร์ติดต่ออาจารย์แล้วก็เบอร์ทางศูนย์นะครับเผื่อสนใจจะอบรมเงี้ยครับ
อ๋อ เบอร์ติดต่ออาจารย์เหรอก็
อ่า
0923893698 ส่วนเบอร์ทางศูนย์สามารถเข้าที่เว็บไซต์ของทางกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน
อ่า ครับ
ที่ 4 ราชบุรีดูได้เลย แล้วก็มันจะมีเบอร์ต่อ กดติดต่ออาจารย์ภาคเทคโนโลยีชั้นสูง ตึกสวยๆข้างบนตึกหลังสุดมีอุปกรณ์ให้เล่นอยู่ข้างล่างด้วย
หลังสุดนะครับ ก็ลองดูนะเอามาฝากนะครับเผื่อใครสนใจจะอบรมต่อจากช่างแมว
ครับ
ระวังไฟไหม้นะ
น่าจะเป็นโครงการปีหน้าแล้วอาจารย์
น่าจะปีหน้าครับผม
ปีหน้านะครับ 2564นะครับ
ครับก็ปีหน้าฟ้าใหม่ถ้าโชคดีก็อาจจะได้ผลิตช่างโซลาร์เซลล์ระดับหนึ่งด้วยก็ต้องรอครับ
อืม รอปีหน้านะครับ
โอเค
นี่ช่างแมว
ขอบคุณมากหวังว่าถ้าผิดพลาดประการใดหรือเนื้อหาขาดตกบกพร่องก็ต้องขออภัย
ครับ
ช่วยสุด
แต่หวังว่าทุกคนน่าจะได้ความรู้ความเข้าใจและก็การปฏิบัติที่ ดีเยี่ยมกลับติดตัวกลับไปนะครับครับ
อาจารย์
ครับครับ
ครับ
ขอ
ครับ
เบอร์อีกทีนะ092นะ
092 389 3698
389
อาจารย์เบิร์ต
อันนี้
3698 ครับ โอเคก็เบอร์นั้นก็ add ไลน์ไป
ครับยังไงจะมาก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีคร
วันนี้ก็ขอบคุณมาก
ับ ขอบคุณครับ
คร
ครับ
ขอบคุณทุกคนัครับ
บครับ
พอดีเลย ใกล้ๆ4 โมงจะได้ไม่ขับรถติดกลับบ้าน